사람이 어디서 왔냐 그 말은
คำที่ว่าคนเรามาจากไหนกับคำที่ว่าใครเป็นคนสร้างเรา
누가 만들었 냐 하는 말하고 같아요
นั้นเหมือนกัน
왜냐면
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ
이 세 상에 모든 물건이 저절로 생 기지 않고 사람이 다 만들어 야 나오잖아 요 그렇죠
แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ
예. 모든 물건은
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาใช่ไหมล่ะคะ
만든 사 람에게서 오는 것이잖 아요 만들 어서 나오는 것이니까 그렇죠 예. 그러면은
ถ้าอย่างนั้นก็เช่นเดียวกันกับคนที่ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ทันที
사 람도 그냥 뚝 딱 생길 수가 없어요. 누가 만들어 야 나오 는 거예요
แล้วใครเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมา
사람들은
มนุษย์เรานั้นเกิดมาจาก
어 머니, 아 버지, 부모 님 에게 서 태어나다 보니까
พ่อแม่ ฉันเกิดมาจากพ่อแม่
내 가 부모 님에 게서 왔다
ก็อาจจะมีความคิดแบบนี้
이런 생각을 하 는데
แต่ว่านี่ไม่ใช่คำตอบค่ะ
그건 정답이 아 니에요 나를 낳아주 신 분이 있고
แบ่งได้ว่ามีคนที่ทำให้เราเกิดมา
나 를 만든 분이 이렇게 따로 있습 니다
แล้วก็มีคนที่สร้างเราขึ้นมา
낳 아주신 분은
พ่อแม่คือคนที่ทำให้เราเกิดมา
부모 님 이 맞아요. 아버 지, 어머니. 그렇 죠?
พ่อและแม่ใช่ไหมล่ะคะ
근 데
แต่ว่า
나를 진 짜 만드신 분은
คนที่สร้างเราขึ้นมาจริงๆแล้วก็คือพระเจ้าในพระคัมภีร์
성경에 하나 님이 만드 신 거예요. 이게 정답이라 면은
และถ้านี่คือคำตอบ คนเราไม่ได้มาจากพ่อแม่
사람은 부모 님에게서 오는 것이 아니라 하 나님에 게서
แต่ว่าเรา มาจากพระเจ้า
이 세상에 오 는 겁니다.
ให้พูดถึงจุดเริ่มต้น
출 발점이 하나님이다 그 얘 기예요.
ก็คือพระเจ้านั่นเอง
자, 그러면은
ถ้างั้นพ่อแม่ก็คือคนที่ทำให้เราเกิดมา
나 를 낳아 주신 분이 부모님 이고
และพระเจ้า
만 드신 분이 하 나님이신 데
คือคนที่สร้างเรามา
부모님이
ถ้าสรุปคือพ่อแม่ไม่ได้สร้างเรามา
나를 만 들지 않 았 다 하는 것만
แต่เป็นพระเจ้าที่ทรงสร้างเราก็ไม่ผิดเลย
이렇게 딱 정리 가 되면 은 하 나님이 나를 만든 것이 틀림이 없겠죠.
เพราะว่าเกิดขึ้นเองโดยบังเอิญไม่ได้
왜냐면 저절로 생길 수가 없으니까. 그러면 부모님이 나를 만들지 않 았다는 것은 조금 만 생각해 봐도
ถ้างั้นการที่พ่อแม่ไม่ได้สร้างเรา ถ้าลองคิดอีกสักนิดก็จะเข้าใจทุกอย่าง
다 알 수 있어요. 만든 사람이 만든 물건 속을 제일 잘 알겠죠?
เพราะคนที่สร้างก็จะรู้ดีที่สุดใช่ไหมคะ
저는 이 컴퓨터를
ฉันไม่ใช่คนที่สร้างคอมพิวเตอร์นี้ขึ้นมา
안 만들었습 니다. 안 만들었기 때문에
เพราะไม่ได้เป็นคนสร้างก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง
이 속이 어 떻게 생 겼는지를 잘 몰라요. 근데
แต่คนที่เป็นคนสร้างเนี่ย
만 든 사람 은
แม้จะหลับตาก็รู้ข้างในตัวคอมได้ทั้งหมดค่ะ
눈 감고도 이 속이 어떻게 생겼는 지 다 알 아요. 방금 송 편을 만든 할머 니는
คุณยายที่ทำขนมไหว้พระจันทร์นะคะ
송편 속에
จะรู้หรือไม่รู้คะว่าข้างในขนมนั้นจะใส่ผงถั่วเหลืองหรือผงถั่วแดง
콩 고물 들었는 지 팥 고물 들었 는지 알아요 몰라요? 왜 아 냐면 만들었어요.
ทำไมล่ะ เพราะว่าเป็นคนทำค่ะ
만약에 안 만들었 으면은
ถ้าหากว่าไม่ได้ทำแล้วดูแค่ภายนอก
겉만 보고 속 에 팥고물 들었는지 콩 고물을 들었는지 모르잖아요.
ก็จะไม่รู้ว่าด้านในจะเป็นผงถั่วแดงหรือถั่วหลวง
만 든 사람이
คนที่สร้างก็จะรู้สิ่งที่อยู่ด้านในของสิ่งของนั้นเป็นอย่างดีที่สุดค่ะ
만 든 물건 속을 제일 잘 알게 돼 있다는 말이에요. 그러 면 부 모가 자식을 만든다면 임 신 중 인 여 인이
ถ้าอย่างนั้นพ่อแม่เป็นคนสร้างลูกการที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องตั้งครรภ์
이렇게 임신을 했는 데 그 뱃속에 있는
และมีเด็กอยู่ในท้อง
아이 가
รู้ได้ว่าเป็นลูกชายลูกสาวเป็นผู้หญิงผู้ชายโดยไม่ต้องอัลตราซาวด์
아들인지 딸 인지 남자 인지 여자 인지 를 초음파의 힘을 빌리지 않고도 알 수 있어야 돼.
สมัยนี้การถ่ายอัลตราซาวด์ก็จะรู้ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่แม้ว่าจะไม่ต้องพึ่งการอัลตราซาวด์เด็กที่อยู่ในท้องของเราที่เราสร้างมาเองนั้นก็ต้องรู้ได้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
왜냐면 초음파로 딱 찍으 면 남자 인지 여자 인지 알 수 있 죠? 그 런데 초음파의 힘을 빌 리지 않고 도 자기 가 만든 뱃 속의 아이 가 남 자인지 여 자인 지를 알 수가 있을 거예요. 그런데
แต่ว่าถ้าถามคุณป้าว่าตอนนี้ลูกในท้องเป็นลูกชายหรือลูกสาว
지금 이 뱃 속의 아이 아들이에 요, 딸이에요?
จะรู้หรือไม่รู้คะ
이렇게 물 어보 면 알 수 있어요, 없어요?
ไม่รู้ค่ะ
없어요.
만약 에
ถ้าหากเราสร้างตัวเองได้
자기 가 만 든다면 예,
เช่นการที่เราสร้างลูกชาย
지금 아들 로 만들고 있는 데 현재
อยู่ระหว่างการก่อร่างได้แปดเดือนแล้ว
팔 개월 간 공사 중입니 다. 현 재 여기 머리 부분 만들고 있는 데 참 복잡하네요.뭐 이렇게 얘기를 할 수 가 있어야 되는 데 자기가 안 만드니까
ตอนนี้กำลังสร้างส่วนหัว ช่างเป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริงๆค่ะ มันพูดได้ว่าเป็นแบบนี้ค่ะเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนสร้างก็เลยไม่รู้
그러면 과연 부모가 만 들지 않으면 누가 만들까?
ถ้าอย่างนั้นใครล่ะที่เป็นคนสร้างมนุษย์ขึ้นมา
그러니까
ดังนั้นพ่อแม่เป็นเพียงแค่ทางผ่าน
아버지 어머니는 통로만 된 거고 사실
จริงๆแล้วใครคือคนที่สร้างเราผ่านพ่อแม่
아버 지 어머니 를 통해 서 나 를 만 드신 분은 누구다고요?
พระเจ้าค่ะ
엄마 아빠가 서로 사랑을 한 뒤 에
หลังจากความรักของพ่อแม่
아빠 쪽에 서
จากฝั่งพ่อจะมีสเปิร์มห้าร้อยล้านตัวออกมา
정자 가 오억 마리가 나오 는 거예요.
ห้าร้อยล้านตัวที่ออกมาแล้วพุ่งไปที่รังไข่
오억 마리 나와서 그 난자를 향해서 딱 하는 데 첫 번째
เมื่อสเปิร์มตัวแรกเข้าชนกับไข่
정자 가 딱 난자에 부딪 히면은요,
ชีวิตก็ได้เริ่มต้นขึ้น
거기서 생 명이 시작되는 거예요. 나머지 다
สเปิร์มที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการปฏิสนธิ
그래서 그때부 터 세포 분열 을 시켜가지 고
ดังนั้นกระบวนการแบ่งเซลล์จะเริ่มหลังการปฏิสนธิการตั้งครรภ์ที่ใช้เวลา
열 달 동안 그 뱃속에 서 아이 를 만 들어 가지 고
เก้าถึงสิบเดือน
이 세상에 내 보내 신 분이
ถ้าถามว่าผู้ที่สร้างและส่งมาโลกนี้คือใครคือพระเจ้า
부모 가 손을 못 씁니다. 사 람이
ไม่ใช่เพราะมือพ่อแม่
어 디서 왔냐 라고 물으 면은
ถ้าให้ถามว่าเรามาจากที่ไหน
부모 님을 통 해 서
คือเราเกิดมาจากพระเจ้าผ่านทางพ่อแม่มายังโลก
하나님 께로부 터 세 상에 왔다. 이렇게 해야 맞아. 부모 님이 나를 낳아 주셨고
พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิด และพระเจ้าเป็นผู้สร้าง
그 뒤에 하 나님이 나 를 만드신 거예요.